นะครับมีรางวัลหรือไม่ไม่ใช่ปัญหาสำหรับลูกชายคนนี้ครับเดี๋ยวช่วงนี้จะมีปีกอีกหนึ่งปีกใช่ไหมครับ กับอ่าแล้วจะมีปีกอีกหนึ่งปีกครับแต่บางทีแล้วเราอาจจะสวมปีกล้อด้วยหรือไม่นั้นนะครับต้องดูสถานการณ์อีกทีนะว่าน้องไหวหรือเปล่านะครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
เอาเป็นว่าเดี๋ยวเดี๋ยวสวมสวมปีกแล้วถ่ายรูปแล้วก็เดี๋ยวก็เอาออกแล้วก็ค่อยมาร้องเพลงกันใหม่นะครับตอนนี้ก็ทยอยมาเรื่อยๆครับ
ครับ โอเค ได้ครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ตอนนี้นะครับก็ขอเวลานะครับนิดนึงนะครับวันนี้นะครับถือว่าเป็นวันพิเศษเป็นวันจัดงานวันคล้ายวันเกิดที่เพิ่งผ่านมาของน้องไรอันของเรานะครับ แม่ๆที่อยู่ข้างหลังครับถ้าหิวข้าวทานข้าวได้เลยนะครับทานข้าวได้อีกนะครับ
โอเคไหม
แม่หนุ่งหนิงครับแม่หนุ่งหนิงทานข้าวได้เลย โดนไปตักข้าวอยู่เลย
ขอบคุณครับ
หนุ่งหนิงอีกแล้ว รู้สึกว่าเหมือนน้องจะเมื่อยนะครับ
ไม่เมื่อยเลยครับ
อ่า
แป๊บนึงนะแม่เดี๋ยว
แป๊บนึงนะครับผมเดี๋ยวมาสวมปีกกันนิดนึงถือว่าให้น้องได้ยืดเส้นยืดสายด้วยนะครับ
ครับผม ขอบคุณครับ
อันนี้เป็นปีกอยู่ข้างหน้า อันนี้เราสวมแล้วเราจะบินถอยหลังนะครับผม <laughs> ไม่ต้องทำท่าเดี๋ยวก็หงายไปจริงๆ
เหรอ ไม่ต้องนะโอเค ขอบคุณครับได้เลยฮะ อ๋อใส่หมวกมาหมดเลยเนาะ อ๋อใส่หมวกร้านเดียวกันหมดเลย ขอบคุณครับแม่ เจอบอ วันนี้บอ บอ
ขอบคุณนะครับขอบคุณครับที่ยังอยู่หลังๆไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเราได้เจอและเราได้ให้กับทุกคนเลยนะครับ แม่ แม่แม่ไรอันน่ารักทุกคนเลยนะครับมีความเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับผม
ไอ้น้องทิวนี่ยังไงนะ
ไม่ใช่แค่ เป็นความภูมิใจของน้องไรอันนะครับยังเป็นความภาคภูมิใจ
ขอบคุณครับ
ของครอบครัวของน้องด้วย พ่อตายแม่อังนะครับแล้วก็พี่น้องของเราทุกคนครับ
ตาเท่านั้นในใจให้เจ้าของ น้องจอกน้องสั่ง ไม่ใช่ไม่ใช่คีนี้ ที่สูงไอ
และขี่ไง
นะครับ ท่อนกลางเลยเหรอท่อนกลางเลยจัน เป็นจังได้ละทีนี้เขาเปิดโต๊ะตำในเจ้าของหัวใจ สุดท้ายเจ้าของได้นั่งห้องไห้ น้ำตาไหลเพราะปานฟ้า ได้เป็นคนแพ้ตั้งแต่บอกทันบอกหาได้เป็นคนหักเป็นได้ก็แค่ในฝันจบแล้วเอาอสานกอดหัวใจแหลกลานปิดตำนานหักเขาข้างเดียวอยู่ซื่อๆก็ได้แต่เดียวใจให้เขาเจ็บเพียงแค่ปลายเล็บเขาก็ยังบ่แลบ่เลี้ยวบ่ต้องโทษใครใจมันบ่เปรี้ยวถามเจ้าของคำเดียวว่าจือบ่ เป็นจึงได้ละทีนี้เขาเปิดโต๊ะตำแหน่งเจ้าของหัวใจ สุดท้ายเจ้าของได้นั่งห้องไห้น้ำตาไหลเพราะปานฟ้า ได้เป็นคนแพ้ตั้งแต่บอกทันบอกหาได้เป็นคนหักเป็นได้แค่แค่ในฝันจบแล้วเอาอสานกอดหัวใจแหลกลานปิดตำนานหักเขาข้างเดียวอยู่ซื่อๆก็ได้คือเอาให้เขาเจ็บเพียงแค่ปลายเล็บเขาก็ยังบ่แลบ่เลี้ยวบ่ต้องโทษใครใจมันบ่เปรี้ยวถามเจ้าของคำเดียวว่าจือบ่ ว่าจือบ่ ว่าจือบ่หัวใจถามเจ้าของคำเดียวว่าจือบ่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย